ครับเราจะมาลอง อีเซกิ สี่ สูบครับ ตัวนี้รหัส อี สี่ ดี เอ ระบบ Direct Injection ของแท้นะครับ อ่า ดูหัวฉีด โอ้ ตัวนี้สภาพนางฟ้านะครับ เครื่องทางร้านเราเดิมๆไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับ อ่า ดูดูสภาพนางฟ้านี่ต้องดูนี่ด้วยท่ออย่างขาวๆเลยนะครับนี่ โอ้น็อตเนิร์ดยังไม่มีสนิมเลย ทางร้านเราจะผ่านน้ำให้ทุกตัวนะ เวลาติดเครื่องเนี่ย อ่าผมน้ำแน่นๆ แล้วก็ไดชาร์จ มีไดตะกร้อ เดี๋ยวเราลองเครื่องเสร็จเราลองไดชาร์จให้ด้วย น้ำมันเชื้อเพลิงเอาไว้บนอ่ะเครื่องดีมันจะเร่งได้ปกตินะครับ ไม่ได้ใช้ติ๊กใช้อะไรนะ เอาฟังเสียงเลย โอ้โห โอ้โหของกูควันเพิงไม่มีไหลเลยนะ ยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวนิ่มกิ๊บเลย เนี่ย ท่อระบาย เดี๋ยวต้องดูก่อนน้ำมันเครื่องขึ้นยัง โอ้น้ำมันก็ขึ้นไวเดี๋ยวเลย มันขึ้นดี นี่ท่อระบาย ความดันเป็นยังไงเดี๋ยวเร่งให้ฟังครับ ยอดจริงๆ ระบบ direct injection ของแท้ไม่ไอไม่หลวมไม่ดำดูนี่ด้วยอ่า เร่งหน่อยครับ เดี๋ยว อ่ารถนี้ก็ดับไม่ได้เลยนะครับ ตรวจดับได้เลยครับโอ้โหแรงอัดแรงเหวี่ยงดีมากแจ๋วครับ